เอางี้นะ สายวัตถุมงคลต่างๆทั้งหมด ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้มาจากขบวนการสาธุทั้งสิ้น คือขบวนการ พี อาร์ มีการเตรียมการมีการวางแผนมีการแบ่งกันทำหน้าที่และแบ่งกันได้ประโยชน์ วัดต่างๆคุณไปสังเกตพระที่ดังๆจะมีขบวนการทำยังไงดูรูปลักษณะพระองค์นี้แล้ว พี อาร์ ได้เว้ย เป็นสินค้าได้เว้ย เริ่มเป็นไง ปล่อยโซเชียล ปล่อยข่าว แล้วก็วางแผน ว่าทำยังไงจะให้คนเข้าวัด มันไม่ได้ดังโดยธรรมชาติเหมือนในอดีต หลวงพ่อคูณท่านดังโดยธรรมชาตินะออร์แกนิก นะแต่ยุคนี้คุณไปดูในโซเชียลที่มีคนมานั่งรอจองบัตรคิวกันเป็นหมื่นไอ้ผมบางทียังนั่งรู้จักเลยเอ๊ะพระองค์นี้เรารู้จักมาตั้งแต่ เด็กๆหนุ่มๆแป๊บเดียว เป็นเกจิดังแล้วไปสัมภาษณ์บุคคลที่เจอปาฏิหาริย์อย่างนู้นอย่างนี้ร้อยแปดพันประการ หลายที่หลายแห่งเรานึกไม่ถึงนะไม่น่าจะดังได้ แต่มันมีขบวนการสาธุทำให้ดังอ่าแล้วก็ พี อาร์ กันไปแป๊บเดียว มีคนมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น ทั้งหมดผมกล้ายืนยันว่า มาจากขบวนการสาธุถ้าเราเข้าไปติดกับดักหรือไปได้วัตถุมงคลมาช่วยมาบอกผมด้วย ชีวิตคุณรวยยังไง ชีวิตคุณประสบความสำเร็จยังไง ไม่จริงหรอก สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้คุณรวยไม่ได้ทำให้คุณประสบความสำเร็จ มีแต่ซื้อไป ก็เสียเงินเสียทองโง่ ติดกับดักขบวนการสาธุนะฮะ